มากับทุกคนค่ะอย่ามาว่า
ฝากทุกคนเลยครับฝากทุกคนเลย
อันนี้พี่แดนพี่ยังไง
ครับ
โอเคไปค่ะ
ไม่กับต้าเป็นไงบ้างสำหรับโปรเจกต์นี้เราสองคนการโต้กลับของซินแส
จะบอกว่าตอนแรกเนี่ยที่รู้ว่าได้เล่นนะครับตื่นเต้นมากเพราะว่าด้วยความที่เป็นซีรีส์เรื่องแรกเนาะแล้วก็
ใช่
ตัวบทเนี่ยน่าสนใจมากเรารู้สึกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็เนื้อเรื่องแบบ โอเคเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ ต้านะครับได้อ่านบทแล้วต้าก็ได้มีไปทำการบ้านมาบ้างก็คือการไปดูดวงเปิดไพ่อะไรแบบนี้แล้วก็ฝึกอ่านความหมายของไพ่ครับ
ในเรื่องไม่เอกก็บทเป็นใครคะลูก
ไม่เอกนะครับรับบทเป็นเพลิงนาทีธรครับเป็นนักจัดรายการผีครับนักจัดรายการวิทยุเรื่องผีครับผมใช่ก็จะแบบ มีความแอ๊กแอ๊กกวนๆนิดนึงครับตาม character ที่แบบเป็นผู้จัดรายการเลยครับ
ตัวละครตัวนี้มันยากไหมสำหรับเรา
จะบอกว่าแอบยากพอสมควรครับ <laughs> เพราะว่าด้วยความที่อายุด้วยครับเพราะว่าตอนนี้เมฆเพิ่ง21แต่ว่าในเรื่องอ่ะคุณเพิงเขาอายุ28แล้วเลยครับเราก็ไปทำการบ้านมาในเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่การผ่านโลกอะไรครับถ้าเกิดเราโตไปอายุเท่านั้นเราจะเป็นประมาณไหนอะไรครับคุณเพิงเขาต้องแบบ มีท่าทางแบบไหนวิธีการพูดการสื่อสารอะไรครับใช่
มันมีส่วนไหนที่แบบว่าให้คล้ายตัวเองบ้างไหมตัวละครตัวนี้
ที่คล้ายตัวเองที่สุดก็คือเป็นคนกล้าโลกแบบว่าไม่ค่อยกลัวผีไม่ค่อยแบบอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ก็สามารถดึงมาใช้ได้ว่า
ดึงมาใช้ได้บ้างครับ
แต่ยากไหมในการสร้างตัวละครสำหรับเราสำหรับตัวละคร
จะบอกว่ายากนะครับแต่ว่าด้วยความที่ของเราเนี่ยเรื่องของเราเนี่ยมี workshop บ่อยครับก็เลยแบบเริ่มซึมซับตัวละครแล้วก็เข้าถึงเนื้อเรื่องมากขึ้นเลยครับเริ่มเข้าถึงตัวเพลิงนาทีมากขึ้นครับ
บ้านนะรับบทเป็น
ของต้านะครับรับบทเป็นวินวงศ์สวัสดิ์ครับ ซึ่งวินนะครับเขาก็จะ เป็นหมอดูเนาะแบบดูไพ่แล้วเขาก็มีแบบว่าเหมือนจิตสัมผัสพิเศษที่สามารถแบบว่าได้กลิ่นวิญญาณหรือว่าความรู้สึกของคนรอบๆตัวได้ครับ
ยากตัวละครเป็นไงสำหรับต้า
ก็ นั่นแหละครับอย่างที่ต้าบอกก็คือต้องทำการบ้านแบบว่าไปดูไพ่ดู character ของหมอดูนะว่าแบบเวลาเขาดูดวงเนี่ยเขาแบบ มี character ยังไงแล้วเราก็แบบฝึกอ่านความหมายของไพ่แต่ละใบครับ
มันมีตัวต้าอยู่บ้างไหมในตัวละครตัวนี้
ก็มีนะครับเหมือนแบบ ตอนต้าเด็กๆเนี่ยครับแบบว่า เหมือนที่บ้านเนี่ยค่อนข้างจะเชื่อแบบเป็นสายมูอะไรแบบนี้ครับก็เหมือนกับอยู่กับ ความเป็นมูเตลูมาตลอดครับ
งั้นแสดงในเรื่องเราเป็นซินแสสิ
ครับ
แล้วซินแสโต้กลับยังไงคะ
<laughs> ก็ต้องรอติดตามดูดีกว่า
อันนี้ต้องรอดูดีกว่าใช่นี่เราแอบ spoil ผ่านโปสเตอร์ไปแล้วว่าเป็นซินแสอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ไม่เอกลาว spoil ไอ้เรื่องราวสั้นๆหน่อยดิเส้นเรื่องเป็นยังไงเรื่องนี้
จะบอกว่าตอนก่อนที่จะมาเล่นนะครับได้นิยายกลับไปอ่านก่อน จะบอกว่าเนื้อเรื่องที่แบบโหน่าตื่นเต้นน่าติดตามมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ แนวใหม่ใน
ใช่
ซีรีส์วายครับใช่ก็จะเป็นแนวแฟนตาซีดราม่าหน่อย comedy เยอะหน่อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ฝากด้วยครับในเรื่องก็จะเป็นเกี่ยวกับซินแสวินครับผมใช่ก็เป็นชีวิตของซินแสวินแต่ว่า
ใช่
จะเป็นยังไงเนี่ยอยากรอชมอยากให้รอชมมากกว่าครับ
ใช่ใช่
เราเป็นนักจัดรายการ
อยาก spoil เยอะใช่ผมเป็นนักจัดรายการผีนะครับครับเป็นนักจัดรายการผีที่ต้องมาเจอกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซินแสเขาโต้กลับแรงไม่รู้
อ่าก็พอสมควรครับรอดูดีกว่า
<laughs>
เป็นนักจัดรายการผีแล้วกลัวผีไหมฮะ
ก็ เอาจริงๆไม่กลัวครับหมายถึงว่าเพลิงนาทีเองก็ไม่กลัวไม่เอกเองก็ไม่กลัวครับแต่ว่าเขาจะโต้กลับกันยังไงเนี่ยต้องรอดูในเรื่องจริงๆครับ
อันนี้เป็นการร่วมงานกันเรื่องแรกสำหรับเรา
ใช่ร่วมงานกันเรื่องแรก
ใช่ครับใช่
เป็นไงบ้างกับการทำงานในซีรีส์เรื่องแรกของเรา
ตาก่อนครับ
ก็ไมค์เอกเป็นคนที่ friendly ครับน่ารักครับ ก็เห็นครั้งแรกก็ตอนที่ workshop เนาะแบบว่าเขาก็มาจากเชียงใหม่ตอนแรกเราก็ไม่รู้พอแบบได้ยินว่าเขาบินมาทุกครั้งที่ workshop เนี่ยยิ่งตกใจเข้าไปอีกครับ
ใช่ก็ตื่นเต้นครับเจอกันครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากเลยเงี้ยเขินเราแอบเขินเขาแต่ว่าพอได้จูนกันบ่อยๆ
ใช่
workshop ด้วยกันบ่อยๆเข้าซีนด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับก็เริ่มจูนกันได้มากขึ้นเนาะเหมือนแบบก็เริ่มเข้าถึงตัวละครมากขึ้น
ใช่
ice breaking กันยังไงคะสองคน
โอ้ย
ก็คุยกัน
ใช่
คุยกันตลอดครับผ่านแชทอะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็มีไปเที่ยวเนาะ
จริงๆใช่จริงๆก็ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยครับแต่ว่า ถ้าไม่เอกเนี่ยอย่างไม่เอกเรียนอยู่ที่มชนะครับเรียนอยู่ที่เชียงใหม่อะไรเงี้ยช่วงที่ไม่เอกอยู่เชียงใหม่ไม่เอกก็จะทักคุยกับเขาทุกวันครับใช่
ใช่
เขาอยากคุยกันเรื่องอะไรอ่ะ
ก็
คุยกันทุกวันเนี่ย
เรื่องเรียนนี่แหละครับ
ก็ทุก ใช่จริงๆก็ทุกเรื่องเนาะ
ทุกเรื่องทุกเรื่อง
แต่หลักๆก็จะห่วงกันเรื่องเรียนเพราะว่าด้วยความที่ต้องบินไปมาอะไรเงี้ยครับเขาก็จะห่วงเราเรื่องเรียน
ใช่ ใช่
ครับผม
ซีนไหนที่รู้สึกยากที่สุดในซีรีส์เรื่องนี้สำหรับเรา
ของตา
ซีน
อ่ะของแม่เอกเหรอ
อันนั้นเอาไม่
ของแม่เอกอะที่ยากที่สุดอะมันจะเป็นซีนที่
ตัดใจ
กลัวจะพูดเยอะแล้วจะ spoil มากเป็นซีนที่ผาดโผนนิดนึงอะ
ซีนผัดหมูทำอะไรอ่ะพูดก่อน
ใช่อันเนี้ ยพูดไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่กลัวจะ spoil เยอะแต่ว่าเป็นซีนที่ผาดโผนละกันไม่รู้สึกว่ายากต้องใช้แบบแรงเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งแรงทั้ง energy เยอะมากเลยครับผม
ใช่
ต้าล่ะลูกต้าซีนไหนที่ประทับใจ
อย่างของต้าเนี่ย เหมือนจะพูดยังไงดีเหมือนแบบไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
อืม
แล้วแบบว่าก็ต้องมีแบบหลายๆคนมาช่วยแบบว่า ให้เราหลุดออกจากตรงนั้นอะ ก็เป็นซีนที่ใช้แรงเยอะมากครับต้องแบบว่าล้างกันอยู่นานแล้วก็ถ่ายแบบ หลายคัทหลายซีน ครับหลายมุม
ตัวละครคู่นี้นานไม่กว่าจะรักกันได้
โห
หรือว่าจะโต้กลับกันไปโต้กลับกันมาไม่รักกันสักที
<laughs> ก็จะบอกว่ากว่าจะรักกันก็โต้กลับกันเยอะอยู่ครับใช่
ใช่ใช่
โต้กลับกันพอสมควรเลย แต่จะบอกว่าพอรักกันนี่ก็ฟินมากๆอยากให้รอดูครับ
ใช่
มันเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
ก็เราสองคนเองยังเขินนะครับ
ก็ ใช่ขนาดผมดูเองผมยังแอบฟินเลย
จริงๆแอบฟินตั้งแต่ teaser วันนี้แล้วอยากฝาก teaser วันนี้เลยครับผม
ใช่
NC เป็นไงฮะต้องถามเรื่องอีฉาก NC แล้วหลายคนอาจจะลุ้นว่าอุ้ย
โหย
NC ระหว่าง
NC เนี่ยจะบอกว่า ยากเหมือนกันนะเพราะว่าด้วยความที่
ใช่ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน เหมือนเราแบบ
อืม
workshop เป็นครั้งแรกครับตอนที่ NC อะไรเงี้ยรู้สึกว่ายากมากเพราะว่า
ใช่
ด้วยความที่เราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับแล้วแบบสายตาทุกคู่มองมาที่เราอะไรเงี้ยก็จะแบบ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นที่ต้องทำอะไรแบบนี้ต่อหน้าคนอื่นเลยครับแต่ว่าพอผ่าน workshop พอได้แบบจูนกันคุยกันอะไรเงี้ยครับถึง direction ในการที่จะเป็นไปของตัวละครเลยครับพอเข้าเล่นจริงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไปได้ดีครับ
ใช่ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ใช่ผ่านไปได้ด้วยดี
ได้ไหมเขินไหมเขินไหม
เขินครับเพราะอย่างที่ไม่บอกแหละครับแบบว่า เราทั้งคู่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ครับ
อืม
ใช่
ใช้เวลานานไหมฉาก
จริงๆจะบอกว่า NC เนี่ยผ่านง่ายกว่าซีนอื่นๆด้วยซ้ำเราก็เลยรู้สึก่ว่า
ใช
อันเนี้ยแหละ มันคือ
ตั้งใจครับตั้งใจ
ไปตามตัวอารมณ์ตัวละคร
<laughs>
<laughs> ใช
เลยหรือยังไง่
จริงๆพี่เพิงพาไปครับ <laughs> พี่เพิงพาไป
เอาพาไปถึงไหนครับลูก
ก็
<laughs>
<laughs> อันนี้เราดูดีกว่าเราดูดีกว่า ใจเย็นๆใจเย็น
แต่ก็มีหลายเรื่องนะในเรื่องนี้ก็มีเรื่องดราม่าด้วย
มีดราม่าด้วยมี
ใช่
comedy โอ้โหครบรสครับจะบอกว่าเรื่องเนี้ยโหดมันฮานี่คือเรื่องจริงแต่จะบอกว่าในเรื่องครับไม่ได้มีแค่เราสองคนยังมี่คู่อื่นๆด้วยสำหรับใครที่รออย่างฉาก
ใช่ ใช ใช่
NC อะไรอย่างเงี้ยครับจะบอกว่าไม่ได้มีแค่คู่เรานะ
มีหลายคู่ด้วยเหรอ
ใช่
มีหลายคู่เลยแต่ว่าอันนี้ต้องรอลุ้นว่าคู่ไหนดีกว่า
<laughs> ใช่ครับ
มันมีปมดราม่าอยู่ในตัวละคร
มีปมดราม่าอาจจะเป็นตัวของเขามากกว่า
เรามีไหมของไม่มีไหมไม่มีไหมตัวละครมีดราม่าไหม
เรามีปมของเราแต่ว่าอาจจะไม่ได้มาดราม่าเท่าไหร่ครับแต่ว่า ก็ สุดท้ายก็โดนโต้กลับกันไปโต้กลับกันมา
แต่มีปมไหม
อย่างของซินแสเนี่ยก็เหมือนต้องแบบว่าเอาชนะ
<laughs> เดี๋ยว
อะไรสักอย่าง เพื่อ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยซินแสแบบอยู่ในช่วงเบญจเพสก็ต้องแบบข้ามผ่านวัยเบญจเพสไปให้ได้ประมาณนั้น
เป็นเล่นกับเรื่องของความเชื่ออะไรครับเรื่องของเบญ่จเพสเรื่องของดวงอะไรเงี้ยครับ
ใช
โอเคสุดท้ายงั้นฝากที่เรื่องนี้ค่ะ
ครับ ก็ฝากทุกคนนะครับติดตามพวกเราในซีรีส์เรื่องการโต้กลับของซินแสด้วยนะครับ
ครับก็เริ่ม on air วันแรกนะครับทางช่อง3นะครับวันที่20ตุลาคมนี้ครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับ ทุกๆวันจันทร์ สี่ทุ่มครึ่ง ถึง ห้าทุ่มครึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับฝากด้วยนะครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ